โอ๊ย
อะไร
เก่งอยู่เหรอเดี๋ยว ตัว โอ๊ยเธอเธอทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเธอ
ไม่ไม่ทำอะไรเลย
โอ๊ยเอาโอ๊ยไปงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เสร็จก่อนเข้าไป
ไม่อ้าว
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนัทนะครับในช่อง BNT BozzNuster นะครับเย้ ก็ในวันนี้นะครับทุกคนช่องของเราเนี่ยครบ เก้าแสน กว่าๆแล้วนะครับทุกคนก็เย้อยากตบมือแต่ตบไม่ได้ต้องถือกล้องอยู่ <laughs> ดีใจมากๆเลยนะครับที่ช่องของเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็แบบรวดเร็วมากขนาดนี้นะครับอีกนิดนึงนะครับผมก็จะหนึ่งล้านซับกันแล้วนะครับทุกคนช่วยกันด้วยนะทุกคนนะอ้อนๆนะ <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์ที่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันมายาวนานมากแล้วก็หลายๆคนต้องรู้ดีว่าพี่บอสชอบเด็กใส่ชุดนักเรียนเออทุกคนจำได้ไหมว่าตอนที่พี่บอสจีบนัทเนี่ยเรียกคำว่าจีบ <laughs> ตอนที่พี่บอสแบบว่าอ่าสนใจนัทเนี่ยก็ตอนนั้นนัทยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เออยังแบบอยู่ประมาณมหกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบเด็กมปลายของโปรดเลยแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าพี่บอสเนี่ยเห็นนัทใส่ชุดนักเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ในเมื่อเป็นเป็นสเปคเป็นความชอบพี่บอสขนาดนี้วันนี้จะมาลองใจพี่บอสก็ทำเป็นบอกว่าเราเนี่ยมีนัดไปกินงานเลี้ยงอ่าไปเป็นแบบงานเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงรุ่นอะไรอย่างนี้เออโดยมีธีมว่าแบบต้องใส่ชุดนักเรียนกันทุกคนนะซึ่งนัทเนี่ยก็มีชุดนักเรียนนะครับที่เตรียมเอาไว้ต้องแบบตั้งนานแล้วเพราะว่าชุดนักเรียนตัวเนี้ยไม่เคยใส่เลยทุกคนก็เลยคิดว่าวันนี้นี่แหละเราจะมาใส่ชุดนักเรียนไปยั่วพี่บอสกัน <laughs> เขินคือแบบยั่วอีกแล้วเหรอ ไม่รอดอีกก็ดี <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนว่าวันนี้เนี่ยนัทจะรอดหรือว่า อืมยังไงดี <laughs> เดี๋ยวนัทขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับทุกคนและเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ นี่ทุกคนได้ไหม ใส่เข็มขัดด้วยจะได้รู้กันว่าหน้าตาแบบนั้นเนี่ยปลอมเป็นแบบเด็กมัธยมได้หรือเปล่าเราก็ชินๆกับชุดนักเรียนแล้วใช่ไหมนัทว่าชุดนี้เนี่ยมันง่ายๆถอดง่ายอะไรง่าย <laughs> ถ้าคลิปนี้เนี่ยไลค์เยอะๆเนี่ยแล้วนัทจะมีคลิปหน้านะแล้วก็แบบให้ทุกคนโหวตกันมาว่าอยากเห็นนัทเนี่ยใส่ชุดอะไรกันบ้างเป็นแบบชุดนอนไม่ได้นอนบ้างเอาไหมเออแบบสายเดี่ยวสยิวสยิว <laughs> ดีไหมทุกคนโอ้ยขนลุก
A few moments later.
เดี๋ยวถ้าพี่บอสขึ้นมาเนี่ยเรามาเริ่มแผนการกันเลยนะครับเอาแบบยั่วสุดขีดไปเลยคลิปนี้ เฮ้ยทุกคนพี่บอสขึ้นมาแล้ว
เสร็จยังฮะเย็นแล้วนะ
โอ๊ย
อะไร
เกงหลวม
หลวมจริงเหรอ ใส่ชุดอะไรเนี่ย
เอาก็ชุดนักเรียนไงก็เขาบอกเธอแล้วนี่
ฮะ อยากโดนเหรอ
อะไรพูดจาอะไรเขาบอกเธอแล้วนี่
อะอยากโดนเหรอ
ว่าวันนี้เขาใส่ชุดนักเรียนไปงานเลี้ยงรุ่น
รุ่นไหนฮะรุ่นไหน
อ๋อ เธอ ใส่เข็มขัดให้หน่อยดิมันหลวมเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อเลย อ๋อเถอะไม่ใส่
โอ๊ยเธอหยุดหยุด
เร็ว
ตัว
แล้วใส่ทำไม
ใส่ทำไมเธอเดี๋ยวเขาไปไม่ทันเลยดูเวลาหน่อยเขาบอกกับเธอแล้วไงว่าวันนี้ก็ต้องไปห้าโมงให้ทันน่ะ
แต่ต้องแต่งขนาดนี้เลยฮะ
เอาเธอคนใส่กันหมดนะเดี๋ยวเธอไปเห็นที่งานเธอก็รู้ว่า ก็ธีมนักเรียนหมดเลย
กลับมาบ้านนะ
อะไร
จะช่วยทำการบ้านไง
โอ๊ยหยุด
เอ้าการบ้านยังไม่ทำหรอกใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
อะไรชุดนักเรียนเดี๋ยวนี้มันไม่มีการบ้านแล้ว
ม
เขาเรียนออนไลน์กันหมดแล้ว
ี ก็ทำออนไลน์ที่บ้านไง
โอ๊ยเดี๋ยวถุงเท้ายังไม่ใส่เลยอ่ะ เดี๋ยว ตัวทำดีๆใส่ถุงเท้า
อะไร ก็ใส่ถุงใส่ถุงเท้าไม่ต้องแบบนี้ไง
อะไรมันไม่ต้องเอาขึ้นขนาดนั้นหรอก โอ๊ยทำบ้าอะไรใส่ถุงเท้าดีๆโรคจิตแล้วนะเธอเนี่ย
ขอวันหนึ่งไม่ได้หรอ
วันหนึ่งอะไรเร็วๆใส่ถุงเท้าให้เสร็จเดี๋ยวกี่โมงแล้วว่าตอนนี้
ฮะ
เฮ้ยอีกชั่วโมงหนึ่งต้องถึงแล้วนะเธอ
ทันเดี๋ยวเหยียบไปให้เลยแต่ก็ยังได้อยู่นะใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
ก็แน่นอนน่ะดูหน้าฉันด้วยสิ โอ๊ยเธอ ทำดีๆเร็ว
อื้อหือ อื้อหือ
ไม่ใช่
ไม่ต้องใส่แล้วล่ะ
แต่ว่าไปใส่ถุงเท้าดีๆก่อนเออเดินเดินดีๆก่อนเร็วเร็วเร็วโอ้ย
ยั่วแบบนี้คิดว่าจะได้ไปเหรอฮะ
ใครยั่วอะไรเราไม่มีอ่ะ
อืมไม่ยั่วเลย
ทำดีๆ
โอ้
แล้ว
ขอได้ไหม
ขอได้อะไร
ชุดนี้เลย
อะไรล่ะ
ฮะน่ารักจัง
อะไรน่ารักจังเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะไปส่งเขาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ อยู่ใกล้ๆบ้านเอง
ใกล้บ้านว่าอะไรเรานานนะไกลด้วย
ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวอืม
ก็ยังนานอยู่ดีแหละ
แป๊บเดียวเอง
โอ้ยอะไร
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวได้ไหม
เฮ้ยเอาอย่า
นี่เข็มขัดหน่อยดิ
เข็มขัดทำไม
แป๊บเดียว
เอาไปทำอะไรเข็มขัดเนี่ย ดูหน้าไม่ใช่แล้วนะ หน้านี้ไม่ไหวแล้วนะเธออะ เฮ้ย ตัว
ทำไมต้องใส่ขาสั้นขนาดเนี้ยฮะ
ไม่ใช่ตัวนี้เขาซื้อเอาไว้นานแล้วแล้วเขาก็ตัวใหญ่ขึ้นไง
ฮะ โอ้โห ซื้อไว้นานหรือว่า
ซื้อไว้นานแล้วแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมันก็เลยทำให้สั้นลงเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่กางเกงขาสั้นตรงนั้นแหละเด็กนักเรียนอะ
อันนี้ ไหน
เอาขับไปทำไมเนี่ย
ไหนไหนมานี่ก่อนหันหันก้อนมานี่ดิ หันก็มานี่หน่อยแบบ
อะไรเธอแปลกแล้วเนี่ยเขากลัวนะ
จะเช็คไงว่ากางเกงมันตอนไหนมีแบบขาดเปล่าเผื่อแบบไปงานแล้วแบบเออมีคนมองแบบนี้ไง
เอาไว้ จริงเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ นี่ นี่ไง
เธอเจม
ฮะ
เช็คได้ด้วยเหรอ
เช็คได้ก้มไปดิไหนก้มไปเออ
ไหน โอ๊ยเจมเธอทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเธอ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เอาโอ๊ย
อะไร
ไม่โอ๊ย
จะไปไหน
ไม่เอาเธอ
ไม่เอาไม่ได้บอกว่าต้องเอาแล้วแหละ
ไม่ โอ๊ยเธอ ไม่เอาเธอ
อะไร
ไม่เอาเธอเขาต้องรีบไปแล้วเขาบอกอยู่ไม่ทันแล้วเอาเข็มขัดมาเร็วๆ
หยิบเองเลย แล้วไปเองด้วยอ่ะไม่ไปส่งเรา
ตัว เร็วๆ
ไม่เอาไปเองเลย
อย่ามางอแงสิ
โอ้โห
น่ะน่ะเดี๋ยวนัดไม่เป็นนัดนะเธอเขาไปช้าแล้วเขาดูน่าเกลียดเธอ
ก็ไปเองเลยไม่ไปแล้ว
มา ยังจะเล่นโทรศัพท์อีกเหรอ อ่า โอเคเอามาคุยกันก่อนนะ นี้ ก็เดี๋ยวเขาไปงานให้เสร็จก่อนไงโอเคไหมหืมเธอเข้าใจไหม ว่าเขาต้องไปงานก่อน แล้วถ้าเขานั่งรถไปเองมันก็นั่งไม่ได้เพราะมันไกล
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเลย
ก็ไกลอยู่ดี
อืม
ยังฟังก่อนสิว่าให้ไปงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เสร็จก่อนค่อยไป
ไม่เอาโอ๊ยเธอ
อืม
ไม่เอาเร็วไปงานให้เสร็จก่อนนะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ไปส่งข้างหน้าปากซอยพอนะ
เอาไม่ได้สิเธอไปถึงข้างหน้าเลย อ๋อ อือ
อะไร นะ
ก็โอเคยังไปส่งไหม
ดูก่อน
ดูก่อนอะไรกัน โอ๊ย
ฮะดูก่อนได้ไหม
ตัวแต่มันไม่ทันแล้วเร็วๆไปไปไปส่งเขาก่อนนะเดี๋ยวว่ากัน
ไม่เอา
ตัวโอ๊ย เร็วเดี๋ยวว่ากัน
ไม่ว่า ว่ายังไงอะว่าตอนนี้ได้ไหม
โอ้ยยังไปเร็วเธอโอ๊ย
ฮะฮะ
ก็ตกโอ๊ย ทุกคน เห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้นัดเกือบจะไม่รอดอ่ะโอ้โห พี่บอสแบบไม่ยอมไปเลยอ่ะแบบจะอยู่กับนัดให้ได้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคือแบบนัดคิดว่าคืนนี้นัดแบบ โอ้ยคืนนี้ไม่น่ารอดแน่ๆ โอ้ยคือเมื่อกี้ทุกคนรู้ไหมระหว่างที่พี่บอสเนี่ยอุ้มนัดใช่ไหม นัดสัมผัสพลังงานได้บางอย่างทุกคนเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่น่ากลัวแล้วก็พองโตขึ้นมาทุกคนคิดดูนะ เฮ้ยคือแบบ นัทไม่เคยเห็นพี่บอสเป็นอย่างนี้มานานมากแล้วนะเพราะฉะนั้นเรามีอำนาจอยู่ในกำมือทุกคนว่าเราจะให้ไหม <laughs> ในวันนี้นัทก็จะต้องขอพี่บอสบ้างดีกว่าเพราะว่าในเมื่อพี่บอสขอนัทนัทก็ต้องขอพี่บอสกลับบ้างมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนใช่ไหมทุกคนไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนแบบนัทให้อยู่ฝ่ายเดียวมันไม่ได้เนาะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับนัทเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่งานของนัทเนี่ยที่พาไปมีใครแต่งตัวยังไงกันบ้างเนาะนัทเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะคือจะได้เห็นเพื่อนๆใส่ชุดนักเรียนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวนัทเองเนี่ยก็แบบตื่นเต้นว่าทุกคนเห็นนัทเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะโดยเฉพาะคนนี้นะเห็นนัทไปแล้วก็แบบ
อาย
<laughs> ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
อะไร อย่าพูดอย่าพูดแบบนี้ดิฮะ เดี๋ยวเขาหาว่าเขาเป็นคนยังไงหมด
<laughs> ก็เป็นคนอย่างนั้นจริงอ่ะ
ไม่จริง
<laughs> เฮ้ยเธอ เปิดซันรูฟแล้วเธอว่ามันร้อนไหมร้อนไงก็ไม่รู้
หืม มันร้อนอะไรตอนนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันร้อนๆนะเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยเขากลัวมันจะเลอะเสื้อแล้วปลดก่อน
อืมช่วยปั่นไหม
ปลดอะไรเราไม่ต้อง
นี่แรงเอแรงเอให้อืม
มันไม่ใช่เธอมันในนี่ไปอ่ะ
อืม
ตัวเนี่ยเขาร้อนจนเนี่ยดูดีแดงหมดแล้วเนี่ย
อืมไม่ถนัดเลยอืม
ทำอะไร
อืมไม่ถนัดเลย
โอ๊ยเธอ ตัว
อะไร
เขาแค่ร้อนแล้วมาทำอะไรเขาเนี่ยฮะ
ยังไม่ทำอะไรเลยจะช่วยให้หายร้อนไง
ใช่หายร้อนอะไรเราไป
One hour later.
เธอ
ว่าไงครับ
เขาว่า เขาคิดคิดไปมาไม่อยากไปแล้วว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เขาว่ามันโควิดอะช่วงนี้แล้วยิ่งไปงานคนเยอะอะ ไม่ไปแล้วดีกว่า
ไม่ไปกลับบ้าน
รีบจังเลยนะ
บอกเช้าไปไหมเนี่ยฮะอยู่บนทางด่วนนะเนี่ย
แต่ว่า เธออยากรีบกลับบ้านเหรอ
ก็ไม่รีบขนาดนั้น
แต่ดูไม่ใช่นะแหม
เธออย่าพูดแบบนี้ดิ
เขารู้นะว่าเธออยากกลับบ้านไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลับก็ได้ครับ
ก็ไม่ใช่หรอกเขาก็คิดว่าแบบไหนๆออกมาแล้วอ่ะเธอแล้วเขาก็มีบางอย่างอยากได้ด้วยอ่ะ
อืมอยากได้อะไรครับจัดให้หมดเลยอ่ะ
จะได้ทุกอย่างหรือเปล่า
ทุกอย่างแน่นอนอยากได้อะไรบอกเลย
ทุกอย่างนะ
เออ
งั้น ไปสยามพารากอนเลย
ไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้นะ ถึงที่นั้นน่ะ
โอเคโอเค
ทุกอย่างไงตามคำพูด
โอเคอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สยามพารากอนกันแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่นัทอยากได้เนี่ย
อะไร
จะเป็นอะไรดีนะ
ถ้าซื้อให้แล้ว
แล้ว
ก็
เธอจะขออะไรเขาเขาให้หมดเลย
โอเค <laughs>
เร็วเฮ้ยเธอลืม
อะไร
กระเป๋านักเรียน
ไม่ไม่
เป็นเป็นนักเรียนต้องมีกระเป๋าเปล่า เอ๊ะลืมได้ไงเนาะเป็นกระเป๋าถืองี้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวพาไปหาซื้อกัน
อ้าวจริงเหรอ
เออ
อ่ะได้
A few moments later.
นี่เลยเธอเห็นหรือเปล่าข้างหลังอ่ะ
ไม่คิดว่าจะมาซื้อขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> ต้องขนาดนี้แหละเพราะสิ่งที่เธอต้องการอ่ะมัน
กลับบ้านเถอะ เขาไม่ต้องการแล้วตอนเนี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ได้พูดบนรถว่าอะไรทุกคนจำได้ไหม
อยากได้อะไรครับจัดให้หมดเลย
จะได้ทุกอย่างหรือเปล่า
อ่ะ ทุกอย่างแน่นอนฟังไงก่อน
เพราะฉะนั้น มันงานอะไรไม่ต้องเลย
ทุกคนบอกเลยว่า หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว
ทุกคน
อะไร
นัดมีกระเป๋านักเรียนแล้ว <laughs> นี่เป็นกระเป๋านักเรียนใบที่แพงที่สุดในชีวิตนัดเลยบอกไว้ก่อนเราไม่เคยคิดว่าเธอจะเต็มที่กับเขาขนาดนี้วันนี้ ว่าอะไร
เกลือตกกันตอนเนี้ยไม่อยากพูดเลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกัน
ไหน
นี่คือแค่ถุงอะทุกคนรู้ไหมว่าแค่ถุงเนี่ยนัดก็มองว่ามีมูลค่ามากพอแล้วอะ
มูลค่า
<laughs> คือเก็บถุงไปก็พอแล้ว
เขากับของไหนมูลค่ามากกว่า
ตอบเร็วมากตอบเร็วมากเลยนะ
เดี๋ยวเหอะ
<laughs> ไม ่
อ่า
ใช่ต้องเป็นเธอสิเพราะเธอซื้อของให้เขานี่นี่ กระเป๋านักเรียน
ของนักเรียน
<laughs> ถ้าเขาได้เป็นของขวัญเนี่ยเขาคงจะ
นี่ไงของขวัญไม่ของขวัญอีกเหรอ <laughs>
ไม่ใช่นะยังไม่ถึงวันเกิดเขาเลย
เนี่ยถือว่าแทนวันเกิดไปเลยอ่ะ
ว่ายัง
ไม่
อ่ายังไม่ถึง
ถือว่าแทนวันเกิดไปเลย
อันนี้คือเป็น ข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างนะ
ไม่
เดือนพฤษภาเนาะเดือนวันเกิดนั้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ก็จะสักอย่างนี้สักอีกสักห้าห้ากล่องนี้ก็ว่าไปอย่าง
เวอร์ไป
ก็จะดีใจที่สุดในโลก
บอกใครเนี่ย
อะ
บอกใครบอกทุกคนหรือว่าบอกเขา
บอก บอกเธอด้วยแล้วก็
แหวนแต่สายตาสายตามาหาเขาอะ
ทุกคนด้วย <laughs> เต้นเต้นเต้นนี่กระเป๋า
โอ้โห
โอ้ยทุกคนดูดิ
ไม่เข้ากับชุดนักเรียนเลยฮะ
อ่ะไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าต้องเป็นของเขาแล้วแหละ
เฮ้ยทุกคนดูดิมันมีความจะเอาคืน
ไว้มันไม่เข้าทุกคนเห็นไหมใส่ชุดนักเรียนต้องใส่กระเป๋านักเรียนดิไม่เข้าเสร็จ
เอาไม่นะก็นี่ไงกระเป๋านักเรียน
ขอยืมก่อนนะ
ฮะ
ขอยืมก่อน
มายืมเหรอ
เออ
ยืมแล้วไม่คืนแน่เลยยืมแบบเนี้ย ตอนนี้นะครับนัทก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะก็
อย่าลีลา
อะไร
ได้ของเขาก็อย่าลีลา
อ่ะยอมยอม ต้องถึงที่นะ
เอ้ยหนักมาก
เอาแล้วตรงนี้จะไปไงอะเดินทุกคนอันนี้มีนี่อยู่
เปิด เปิด
ไปจับนี้ก่อน ถ้าตกคือไม่รอดนะบอกไว้ก่อน อ๋อ แต่ว่าทุกคนถ้าตกคือไม่รอดนะอันนี้จะเก็บนี้ไว้ด้วย นี่ดูความพยายามทุกคนดูความพยายามทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมาไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยมาไม่ถึง เฮ้ย
ไปเลย
ทำถึงได้ไงอ่ะ
ทุกคนขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์กันนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะครับบ๊ายบาย